ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้ามากๆเลย ตี 5:20แล้ว เดินทางไปแคมปิ้งนะครับทริปนี้ ก็จะไปแคมปิ้งกับ พี่ๆ The Tsunami Channel นะครับ ที่ทางมุกดาหารนะครับ ก็จะออก ไปที่แคมปิ้งที่ อำเภอน้ำหนาว ไร่ผาหมอกนะครับ โอเคเราจะเดินทางกันแล้วครับ รถพร้อมแล้ว เตรียมตัวไว้แต่เมื่อคืน ไม่ลืมอะไรนะ โอเคครับ คืนฝนตก ไม่รู้หยุดตอนไหนนะครับ เราจะไปเจอกันที่ปั๊มปตท.ยางตลาดนะครับ โอเค สี่แยกศิริภูมิครับผม 5:58เวลา 6:55 โอ้โห
ไม่เห็นออนเฟซนึกว่าไม่มาใช่ปะ
ขับรถไม่ได้ออนเลย
ฮะ
ขับรถไม่ได้ออนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แสดงว่าไม่ได้เจอฝนเจอฝนไหม
มันหยุด ตอนประมาณตี 3ครับ
นี่ไม่เจอเลยเจอแบบเม็ดเม็ดเม็ดเล็ก
อันนี้ก็ละอองมาเรื่อย
ๆนั่งสักหน่อยเดี๋ยวค่อยไปก็ได้
ๆครับ นึกว่าจะเปียกตั้งแต่ออกบ้านแล้ว <laughs> ถึงนานยังครับเนี่ย
10 นาทีได้มั้งครับ
อ๋อ
แป๊บเดียว
ครับ
ถึงขอนแก่นแล้ววนด้านซ้ายเลย
วนขึ้นสะพาน
ใช่ออกซ้าย
ออกซ้าย เราเลี่ยงเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เลี่ยงเมือง
ออกซ้ายแล้วก็ไปปตท.บ้านทุ่มมาเลย
หนาว เลี้ยวขวา สวยมากเลย
บรรยากาศโคตรดีอ่ะ
ใช่ครับ
ไหนนำไปเลย
นำเลย เดี๋ยวถ่ายให้ ว่าสวยแน่เลย ว้าว โอ้ ปลาจังเลย ตะคริวกินเลยอ่ะ ยืนก่อน ตะคริวกินขาเขาเมื่อกี้ โอ้ สวยอยู่นะ สายแบกจริงๆเรา <laughs> นึกว่าทางจะเละ ไปครับลุยลุยลุยถึงแล้วที่พักคืนนี้ จุดแคมปิ้ง เจ้าของยืนรอเลยครับ ทะเลหมอกก็อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ เรารอดูว่าจะมีหมอกไหม แต่ตรงนู้นมีหมอกครับไกลๆนู่น โอเคเราเลือกที่พัก กันแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณตรงนู้น นี่บริเวณกลางเต็นท์นะครับ ที่นี่น้ำหนาวครับ นี่ครับลานกลางเต็นท์
เราจะมั่วสุมกันตรงนี้แหละครับคืนนี้
ยึดพื้นที่ก่อน
<laughs> เอาตรงไหนจองเลยครับจองเลย
ตรงนี้นะครับ
กางเต็นท์ก่อนนะครับเดี๋ยว กางเต็นท์เสร็จเราก็ถึงจะ เข้าครัว
ที่มันเอียงนะตรงนี้ดีกว่าไหม
ทำอาหารกินตอนเย็น ครับ กางนะครับจองที่ไปแล้วครับ1 คน
สอง
2 คน <laughs> นอนทำกันบ่2 คน อ๋อ
นี่แหละ ร่วมทุกข์ร่วมสุข
โอเคครับ
ไม่รู้ไหมทำไมต้องเลือกตรงนี้
กางเต็นท์ก่อนนะครับ
มันเรียบ
มันสะดวกแล้วก็มันใกล้ห้องน้ำ
อุปกรณ์นะครับปี๊บ ยัดปี๊บเต็ม นี่ก็เต็ม โอ้โหแน่นๆเลย
เรียกว่าเต็มเลยครับ
แน่น แน่นทั้ง3 กล่องเลย
เรียกว่าไม่มีที่เก็บเลยดีกว่า
<laughs> อันนี้ก็แน่นครับแน่นไม่มีที่ใส่อะไรเลยครับ ใส่เพิ่มอีกไม่ได้ครับ โอเคครับกางเต็นท์ก่อน
เติมมาแค่นี้
อ๋อย่างลูกชิ้นครับ
จริงไม่ได้เติมเลย
เมื่อไหร่จะสุกครับเนี่ย
เครื่องเดียวเพื่อนทั้งคน
จุดไม่หยุด
ตื่นเช้ามาเห็นมันเหลือ
ย่างลูกชิ้นครับลองท้องก่อน กินย่างเนยตอนเย็น
ลงคลิปด้วยนะครับช่องนั้นอะลงคลิปด้วยนะครับ
ครับผม น่าจะมีคลิปลงแล้วล่ะครับ <laughs>
ครับ
เรือย่างหมูสุกบ่ครับแรง ใช่ <laughs> มื้อสองสิได้กิน
ว่าวันนี้เอาสูตรไหม
<laughs>
เอาเผา
เอาแบบไฟลนได้ไหม
ต้องเผาจ้ะ
เขาเรี ยกไงพี่บอล
ไหนครับ
เปิดแก๊สเนี่ย ไอลน
เบิร์น
burn ใช่ไหม
พอช
พลอส น่าจะได้กินง่ายกว่า <laughs> ตอนเย็นกินย่างเนยกันครับ
เอาสามชั้นมาหน่อยสามชั้น
การแสดงกำลังเริ่มครับ
สามชั้นมี2แพ็คใช่ปะ
วันนี้
นี่ปะ
กำลังจะเริ่มแล้วย่างเนย
เดี๋ยวเตรียมเครื่องให้ก่อนนะครับ
เตรียม
จะได้ทานกันแบบ จุกจุก
ฝีมือพี่บอลแล้วครับเดอะสึนามิ
ใช่ไหมมี2อันใช่ปะสามชั้น เอาถามไม่ตอบ
<laughs>
เด็กพวกนี้
อยู่ในสันนอก นี่สัน
คือบอกออกแล้วนี่
มันมีอีกชั้นมันมีอีกแพ็คหนึ่งอ่ะสามชั้น
สูดออกวะ
หมดแล้วเนาะ นี่ ฉันเป็นคนซื้อมา
ไม่ใช่เลย
แต่งหน้าทาปากก่อนแป๊บนึงนะครับ
อันนี้ช่องคิวไบเกอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ตายแล้วโดนแอบถ่ายด้วย
ถ่ายกันไปถ่ายกันมาเนี่ยแหละครับ <laughs> อยู่ด้วยกัน ครั้งแรกนะครับของผมที่มาทริปกับ
เห็นป่ะ
พี่บอลนะครับ
ยาก
โอเค
ครั้งแรก
นะครับเสร็จแล้วหนึ่งจานดูน่ากินมากเลย
โอ้โห
หนึ่งจานนะฮะ นี่มาดูตรงไฟตรงนี้มันจะสวยมากนะครับคุณผู้ชม นี่หนึ่งจานของเรานะครับ โอเค
อันนี้สมาชิก
ทำเป็นถ่ายภาพนิ่งหน่อยครับ
อันนี้พร้อม
พอก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนแล้วก็เริ่มเป็นภาพนิ่ง
สังหารแล้ว
สองถาดฮะ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวไปดูตอนย่างกันเลยนะครับว่าจะ
นี่ไม่มาถ่ายตรงโฟกัสให้มัน มึงมาใกล้ๆ
อร่อย ดูหน้าตาสีสันจะเป็นยังไงนะครับ
ไม่ใช่ทำแนวตั้งมานี่เดี๋ยวกูถ่ายเองก็ได้ปะ รึบนะ
ติดตั้งนะ
เดี๋ยวคิวเปิดแก๊สเลย
เปิดแก๊สเลยนะ
ใช่ครับ
โอเค
รึบนี่ อุ้ย
อื้อหือ
แต่เกือบไหม้กูละเกือบไหม้กูแล้วเมื่อกี้
บาทมันสิ
เดี๋ยวปรับแก๊สแป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ทา ให้ทั่วกระทะ
เขาเริ่มแล้วเราก็ต้องเริ่มบ้างนะบิ๊ก
เราอย่าน้อยหน้า
เราจะยอมไม่ได้นะบิ๊กนะ
หอมมากครับ
เอากระติกน้ำแข็งมาวางได้ไหม
แล้วเราจะแยกยังไง
ไปไหนแล้ว
อรุณสวัสดิ์ครับ
ขึ้นไปแล้ว
เช้า สดใส พร้อมกับกลิ่นควันหอมๆเข้าสู่เต็นท์
ใครไม่ทัน ใครไม่ทัน
ก็เลยลุกขึ้นมา
ไม่ทัน
ทันอยู่เด้อเมื่อกี้นี่เด้อ
ตอนเช้า
หมดแล้วแค่นี้แหละ
จ้างแต่เช้ามากครับ
ปล่อยควันไปหาที่อื่น
นอนหลับไหมครับพี่บอลพรุ่งนี้ เอ้ยเมื่อคืน
โดหลับสบายมากครับ หลับไม่รู้เรื่องเลยครับตื่นมาอีกทีตี
สุดๆ
4
<laughs>
รู้สึกตัวคือตี 4ว่าจะมาเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวตื่นขึ้นมาโอ้โห ไอตัวเจ้าตูบเล่นงานไว้เมื่อคืนเนี้ย ขยะ
เละ
กองพเนินยาวไปถึงนู่นเลย แล้วเดินเก็บ <laughs> กว่าจะเสร็จ อากาศเย็น อากาศเย็นแล้วนอนหลับ
ลุ้นกันครับ หมอกน่าจะสายๆนะครับ
คิวมีดคิวอ่ะ
เอาอยู่ในกล่อง
ขานี่ใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวให้
ใหญ่ไป
เช้านี้นะครับ ไข่กระทะ ไข่ก็แตกไป2ฟองอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่เปิดดูว่าจะแตกกี่ฟอง อุปกรณ์เราพร้อมแล้วครับ เหลือทำการแสดง เครื่องปรุง อุปกรณ์เสริมความอร่อย โอเค เดี๋ยวดูตอนทำไข่นะครับ ว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหน มาแล้วครับ ฝั่งนี้นะ แล้วก็ปิดฝา อันนี้กระทะที่2มาดูครับ ช่ำๆ น้ำหนามหอมๆเนยนะฮะ
มันเหมือนโตเกียวเลยอ่ะ กินอ่ะ
โอเค จะสุกแล้วครับ
เหนื่อยเนาะ ไม่ต้องแปลกใจนะยูทูบเบอร์ก็จะมี skill นี้อยู่ทุกคน คุยกับใครก็ไม่รู้
<laughs>
บอกอยู่ผู้เดียว ใครๆก็เป็นนะครับ
เป็นเรื่องปกติ
นะ
มาดูครับ ช่ำๆน้ำหนามหอมๆเนยนะฮะ เหมือนเรามาทำครัวถ่ายรายการครัวอยู่
รอบที่แล้วค่ะรอบหน้าขาดไม่ได้นะ คือผงลาบหมูนะ อย่าลืม
ต้องห่อจากบ้านมาแล้วข้าวคั่ว ต่อไปปิดฝาครับ
ไม่ค่อยอร่อยเลย
ไม่ค่อยอร่อยเลยแต่
เกลี้ยงเลย จะกลับแล้วนะครับผม
บางทีคุณก็บอกให้เราตั้งตัวเลยก็ได้นะ เราจะได้แอคได้
เดินทางกลับกันนะครับ เลยมาแล้ว บ้านสวนคอฟฟี่ให้
รอได้เลยอามรอนี่ก็ได้
ถึงแล้ว
ลงไปรอเลยก็ได้อามรอนี่ก็ได้
ถึงแล้ว <laughs> กลับไปกลับมาสองรอบ โอ้โห วนไปวนมาอีกสองรอบอะ บ้านสวนคอฟฟี่ฮิลครับ จุดแวะ ก่อนจะกลับนะครับ กินชาเขียวสักแก้วก่อน เดินทาง จะได้ไม่ง่วงนอน
คือเมื่อบ้านกัน อยู่เอาอย่างขอนแก่น
กินชาเขียว
เรียนนะดิ
ชมวิวที่สวยนะครับ
อยู่เอาเรียนดิ
โอ้โห อยู่หลักล้าน ที่นี่น้ำหนาว สวยได้เหมือนกัน
ทีมงานคุณภาพนี่เนาะ
ไม่ต้องไปถึงเขาค้อนะครับ ท่านใดที่สนใจมาเที่ยว
ถ้ามันมาแค่นี้เนี่ยมัน
มาที่น้ำหนาวก็ได้นะครับ
แล้วแต่พี่บอล
แน่นอนอยู่แล้ว มากูคุณภาพตลอด
วันนี้ก็
ใช่พี่
จบทริป
ไม่ชอบคน
สำหรับทริปน้ำหนาว กับ The Tsunami นะครับ Channel The Tsunami Series แคมป์ The Series นะครับ ครับหัวหน้าแคมป์เรา นำทริป
เคียมอนมั้งน้องเคียมอน
สุดจัด เดี๋ยวทริปหน้า ก็คงจะได้ไปด้วยกันอีก
นี่ไม่ติ้งไก่เหมือนเดิม
นะครับ
ขี้เกียจไป
ที่ใดเอ่ย
โอเค สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ